ตระกูล ZX ก็จะให้ ram air มานะครับเบรกหน้าคู่นะครับ แล้วก็เป็น radial mount ด้วยนะลา4ลูกสูบนะครับ2ข้าง 8 นะครับ หน้าหลังนี่คือให้มาเต็มมาก ตั้งค่าได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ มาด้วยเป็นกันล้มสปอร์ตนะ ทางด้านขวานะครับก็จะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็สปอร์ตเนาะซึ่งแต่ละโหมดก็จะเป็นการปรับคันเร่งแล้วก็ปรับ traction นะครับ power mode ได้อีก 2 ระดับนะครับ ที่สำคัญคือ quick shifter เป็นแบบขึ้นลงด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม kawasaki พิษณุโลกนะ วันนี้จะพามาดูเจ้า ZX4R นะครับ เป็น sport replica คลาสเล็กนะครับ ที่ kawasaki เนี่ยเต็มใจนำเสนอมาก แล้วก็ผมจะบอกว่าเขาเป็นรถสปอร์ตคลาสเล็กที่คุ้มที่สุดในตลาดด้วยนะ เพราะเนื่องจากออปชันแล้ว performance ที่ให้มาเนี่ยถือว่าสุดในคลาสคันหนึ่งในตลาดที่มีขายในบ้านเราเลยนะ เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักเขากันนะครับ ZX4R นะครับเขาเป็นรถแนวสปอร์ต replica หรือรถแนวสนามแข่งของ kawasaki นะ ปัจจุบันเนี่ยเจ้า ZX4R เนี่ยเป็นคลาสเริ่มต้นแล้วนะ เมื่อก่อนเขาจะมี ZX25R ด้วยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยน่าจะเลิกขายไปแล้ว เพราะว่าการมาของเจ้า Ninja 500 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้น Ninja เจ้า ZX4R เนี่ยก็คือเป็นคันเริ่มต้นในปัจจุบันแล้วครับนี่ที่ผมได้มาถ่ายเนี่ยจะเป็นตัว SE นะ มันจะมาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม แล้วก็อุปกรณ์บางชิ้นที่อัปเกรดจากตัวธรรมดานะครับ เท่าที่ผมรู้เนี่ย ZX4R ตัวธรรมดาเนี่ยแทบจะไม่ได้ขายแล้วนะ ในตลาดบ้านเราที่มีตามโชว์รูมเนี่ยแทบจะเป็นแต่ตัว SE แล้วครับ อันนี้คือเป็นโฉมปัจจุบันนะ เขาก็เพิ่งได้การรับการอัปเกรดมาเมื่อไม่นานนะครับ น่าจะแค่ปีที่แล้วเองนะ Performance ก็ยังให้มาจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงโฉมรูปลักษณ์ใหม่ต่างๆครับ ชุดด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าแนวปีกค้างคาวเนาะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลนินจาเขาอยู่แล้ว ก็จะเป็นหน้านี้หมด สิ่งที่ให้มาก็คือในตระกูล ZX ก็จะให้ ram air มานะครับ ram air เนี่ยจะทำงานที่ประมาณ 4,000 รอบนะครับ ก็จะทำให้ได้ performance ของรถได้แรงม้าเพิ่มในช่วงการทำความเร็วสูงและ top speed ด้วยนะ อันนี้คือโหดมากๆ ในคลาส 400 คือให้มาเลย แล้วก็สิ่งที่ ZX4R เนี่ยมีให้มาแบบคนอื่นไม่ได้ให้ก็คือจะเป็นดิสเบรกหน้านะครับ จะเป็น OEM ของ Kawasaki นะ เป็นดิสเบรกหน้าคู่นะครับ แล้วก็เป็น radial mount ด้วยนะ เป็น radial mount เลยนะครับ คือให้ระบบเบรกมาเต็มมาก ข้างละ 4 ลูกสูบนะครับ 2 ข้าง 8 นะครับ อันนี้คือระบบเบรกข้างหน้านี่คือจัดเต็มเหมือนรถสนามเลยครับ แต่อยู่ในคลาส 400 cc ครับ ระบบเบรกข้างหลังเป็นของนิชินนะครับ1ลูกสูบลูกโตนะครับค่อนข้างใหญ่นะจานก็เป็นจาน floating นะครับล้อหน้าและล้อหลังเป็นล้อขนาด17นะครับจะสังเกตว่าปีนี้ลายก้านล้อแม็กจะเป็นลายดาวกระจายเหมือนกับนินจา500เลยนะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็เป็นยาง tubeless นะครับไม่มียางในเนาะล้อ17ก็เป็นยางสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ เป็น sizing ของล้อรถสปอร์ตอยู่แล้วก็จะให้การกระชับกับถนนที่ดีนะแล้วก็ตัวรถจะไม่สูงด้วยครับก็เวลาเข้าโค้งก็จะเกาะถนนได้ดีครับ ยาง tubeless ก็จะดีตรงที่ว่าเวลาเราโดนอะไรตำเข้าเนี่ยก็จะจัดการง่ายกว่ายางที่มียางในนะครับล้อที่มียางในครับ ยางติดรถมาก็เป็นยางกึ่งสปอร์ตนะครับแต่หน้ายางค่อนข้างกว้างนะ หน้ายางค่อนข้างกว้างเหมือนจะให้เราเทโค้งได้เยอะๆเลยครับ <laughs> แต่ก็ยังมีร่องน้ำขนาดใหญ่ให้เราสามารถมียางแบบว่าเซาะร่องนะให้เรารีดน้ำได้นะครับ เซาะร่องค่อนข้างใหญ่เลย ก็ยังแบบเป็นงานเป็นยางที่กึ่งใช้งานทั่วไปอยู่นะแต่รถขายโชว์รูมยางติดรถมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับก็เป็นเรื่องปกติ ใครอยากสปอร์ตก็อัปเกรดยางได้ครับ มีระบบ ABS ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ และเมื่อเป็นตระกูล ZX4R เครื่องยนต์ที่ได้จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงนะครับเป็นสไตล์ sport replica เลยนะเอามาย่อส่วนครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยนะ ไม่ได้เอามาย่อส่วนจาก ZX6R นะครับแต่คือเป็นเครื่องยนต์ชุดของตัวเองเลยนะ4สูบเรียงครับเป็น Parallel Twin นะมีแรงม้าอยู่ที่77แรงม้านะครับแล้วก็มีแรงอยู่ที่37นิวตันเมตรนะครับแรงม้าเนี่ยสามารถลากได้สูงสุดรวม ram air ทำงานแล้วได้ถึง 15,000 รอบเลยนะครับแต่ปกติจะสุดที่ประมาณ 12,000 รอบนะครับอันนี้คือโหดมาก เรียกได้ว่า top speed เนี่ยทะลุ240นะครับสำหรับเจ้า ZX4R คันนี้นะคือ performance ดีมากแล้วก็เป็นสไตล์ลากรอบเป็นเครื่องยนต์ของ Kawasaki ชัดเจนนะครับ เนื่องจากเป็นเครื่องยนต์4สูบเนาะอันนี้คือเป็นที่รู้กัน ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้แรงมากมี4วาล์วต่อสูบนะครับ Double Overhead Camshaft นะครับขับเคลื่อนด้วยโซ่นะมี6เกียร์ครับ อันนี้คือ performance เนี่ยจัดเต็มมากสำหรับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับข้างหลังเนี่ยจะเป็นโช้ควางนอนนะครับจะเป็นโช้ควางนอนนะสไตล์รถแข่งเลยแล้วก็โช้คระยะยุบดีนะค่อนข้างยาวแล้วมีการตั้งค่าได้แบบ fully adjust นะครับคือข้างหลังเนี่ยโช้คข้างหลังให้โหดมากนะเนี่ยจะมีตั้งค่าข้างบนนะครับตั้งข้างบนแล้วก็ตั้งข้างล่างได้นะครับ โหดมากแล้วมีกระเดื่องซับแรงวางนอนนะจะสังเกตกลไกของกระเดื่องจะอยู่ข้างล่างนะครับ มันจะมีจุดซับแรงหลากหลายเนาะเป็นสไตล์ของ kawasaki ครับพอมันมีจุดซับแรงเยอะๆเนี่ยมันสามารถกระจายแรงได้แล้วเราสามารถตั้งค่าแบบละเอียดได้ใครที่เอารถคันนี้เป็นรถซ้อมในสนามเนี่ยคือสามารถเล่นได้แบบถูกใจแน่นอนครับเนี่ยครับเห็นไหมจุดซับแรงเขาจะมีเยอะจะไม่เหมือนค่ายอื่นนะครับ สำหรับเจ้า ZX4R คันนี้นะ ข้างหน้าก็โหดไม่แพ้กันนะครับ ข้างหน้าเป็น Upside Down ของโชว่านะครับ สามารถตั้งค่า Preload ได้นะครับ ตั้งค่า Preload ได้ อันนี้คือโหดมากเลยนะ คือทั้งหน้าทั้งหลังสามารถตั้งค่าได้นะครับ เป็น Upside Down ของโชว่านะครับ เป็น Upside Down มาเลย แล้วก็แกนก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะ ข้างหน้าหลังนี่คือให้มาเต็มมาก ตั้งค่าได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ อันนี้คือโหดละ <laughs> จาน disc เมื่อกี้ผมลืมบอกจาน disc เป็นจาน floating ด้วยนะ เป็นจานแบบให้ตัวได้ครับ แต่จานนี่จานเป็นจานขนาดกลางนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ก็อัปเกรดได้แหละ แต่สวยนะ คือให้จานกับระบบเบรกระบบโช้คช่วงล่างเนี่ย คือให้มาโหดนะ คือให้มาเต็มมากครับ คันนี้จะเป็นตัว SE นะครับ ก็จะได้กันล้มมาด้วย เป็นกันล้มสปอร์ตนะ จริงๆแล้วกันล้มสปอร์ตเนี่ยเป็นของแต่งที่ผมอยากให้คนที่ขี่รถสปอร์ตเนี่ยแต่งเป็นชิ้นแรกด้วยนะ เพราะว่าคนที่ขี่รถสปอร์ตเนี่ยเราจะรู้กันเนาะว่ามันจะซิ่งอยู่แล้ว ชอบความเร็วกันอยู่แล้วเนาะ การมีกันล้มสปอร์ตเนี่ยมันช่วยหลายอย่างนะ เวลาเราล้มเนี่ยความเสียหายบนตัวรถเนี่ยจะน้อยลงเนี่ยเห็นชิ้นแค่นี้นะ แต่พอเวลาเราล้มเนี่ยความเสียหายบนรถจะน้อยลงเยอะเลยนะครับ รวมทั้งอาการบาดเจ็บของเราด้วยนะ แล้วเวลาล้มอ่ะไม่ได้หมายความว่าเราต้องล้มความเร็วสูงนะ เราล้มแปะ ไอ้นี่ก็ช่วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นเป็นแบบนี้ไอ้กันล้มสปอร์ตเนี่ยอยากให้ซื้อมาใส่กันเหมือนกันครับ แต่อันนี้คือมีให้ติดรถมาเลยนะ แล้วก็เขาก็ให้หน้าจอสี TFT มาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นระบบเชื่อมต่อมือถือนะ Lightology ครับ สามารถดูข้อมูลได้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของบอกข้อมูล Ram Air เนาะ <laughs> Ram Air System นะ บอกเลยนะว่าคันนี้มี Ram Air ครับ หน้าจอก็ทันสมัยนะครับ สวยงามบอกข้อมูลได้ แล้วก็แสดงเป็นระยะทางกับสนามในการจับทริปได้ด้วยนะ อันนี้เราสามารถเรียกข้อมูลออกมาดูได้นะครับ เวลาเราเอารถไปซ้อมในสนามครับ ก็เป็นกุญแจธรรมดานะครับ เป็นกุญแจธรรมดาอยู่ แฮนด์เป็นแฮนด์จับโช้คนะครับ แต่ว่าไม่ต่ำมากนะ จะเป็นแฮนด์ที่ยกเยื้องขึ้นมานิดนึงนะครับ อยู่ระดับเดียวกับโช้คนะ ถ้าจะให้พูดก็คือต่ำกว่าเจ้า Ninja 500 นิดเดียวครับ ก็จะให้ท่าขี่ที่สปอร์ต แต่ก็ยังไม่สปอร์ตจัดนะครับ อันนี้ด้วยความที่ว่ายังเป็นรถคลาสเล็กเนาะ 400 ซีซี เขาก็เลยเหมือนแบบว่าอยากให้คนทั่วไปอ่ะเข้าถึงง่ายขี่ได้ด้วย ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าอยากจะจัดทรงก็สามารถทำได้นะ เพราะเขาเหมือนทำเนี่ยมาให้ปรับระยะอยู่แล้วเนาะ ถ้าอยากจะต่ำลงก็จัดทรงได้ครับ แล้วก็แฮนด์ไม่ได้แคบมากนะ แฮนด์ค่อนข้างกลางออกครับ ก็ยังแบบขี่ง่ายอ่ะขี่ในชีวิตประจำวันก็ยังพอจะขี่ได้ครับ สไตล์รูปลักษณ์ก็ยังคงเสน่ห์ของความเป็นนินจาเหมือนเดิมนะ เป็น signature ของเขาเลยนะครับ สีก็จะเป็นสีเขียวดำของ kawasaki นะครับ ก็จะสวยงามแล้วก็คุมโทนนะ แล้วก็เป็น kawasaki Racing Team นะครับ ตระกูล ZX มันเป็นตระกูลส่งสนามรถส่งสนามขึ้นชื่อของ kawasaki อยู่แล้วครับ แล้วก็ตรงนี้ถังน้ำมันก็จะเป็นทรงเว้านะ ตรงนี้เขาจะเว้าลงนะครับ เพื่อให้คนขับขี่เนี่ยสามารถเอาหมวกกันน็อกเอาคางหมวกกันน็อกเนี่ยแนบตรงนี้ได้เวลาที่ใช้ความเร็วสูงเพื่อหมอบนะครับ ถังน้ำมัน 14 ลิตรนะครับ ก็คือถือว่าใหญ่อยู่นะถังน้ำมันก็ถือว่าโอเคสำหรับรถ 4 สูบนะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็คงจะพอสมควรนะ ถ้าเกิดว่าขี่ในรอบสูงครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่เน้นการลากรอบอยู่แล้วนะครับ เบาะคนขี่ก็จะมีความยาวนิดนึงนะ ค่อนข้างยาวเลยล่ะครับ เพราะว่าให้ผู้ขับขี่สามารถเปลี่ยนท่าได้เนาะ เวลาใช้ความเร็วสูง เวลาจะหมอบก็ขยับก้นมาข้างหลังได้ครับ เบาะคนซ้อนก็มีมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นที่จับกันตกของคนซ้อนนะ แต่เบาะคนซ้อนก็จะเล็กหน่อยเนาะ ก็ธรรมดานะสำหรับรถสปอร์ตครับ ก็จะประมาณนี้ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายทรงดาวกระจายเหมือนเดิมนะ ก็จะเป็น LED แล้วนะครับ ไฟระบบไฟเป็น Full LED แล้วนะสำหรับคันนี้ครับ ท้ายก็คือโดมสวยเลยนะ ทางด้านขวานะครับก็จะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Start Stop เนาะ แล้วก็มีปุ่ม Select นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเลือกโหมดนะครับ เขาจะมีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ ก็จะมี Road Rain แล้วก็ Sport เนาะ ซึ่งแต่ละโหมดก็จะเป็นการปรับคันเร่งแล้วก็ปรับ traction นะครับ traction เนี่ยจะปรับได้ถึง 3 ระดับนะครับ แล้วถึงปิด traction control ก็ยังทำได้นะครับ เรียกได้ว่ามีการปรับ traction ที่ละเอียดมากเลย อันนี้ก็คือด้วยความที่เป็นสไตล์ sport replica เนาะ เพราะฉะนั้นออปชันตรงนี้ kawasaki จัดเต็มมากนะครับ ไม่มีกักเลย ค่ายอื่นยังไม่มีนะครับสำหรับพิกัดนี้ แล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น ทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็นปุ่มทำงานเชื่อมต่อกับหน้าจอเนาะ เป็นปุ่มใช้ฟังก์ชันต่างๆครับ แล้วก็จะมีไฟพาร์ท ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยว แตรนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ อ๋อ เมื่อกี้ผมลืมบอกไป นอกจากโหมดการขับขี่ การปรับ traction แล้วเขายังสามารถปรับ power mode ได้อีก 2 ระดับนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย power mode 2 ระดับของเขาเนี่ยก็คือเป็นระดับสูงกับระดับต่ำนะครับ ซึ่งตรงนี้มันทำให้มือใหม่ก็ยังสามารถที่จะขี่คันนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย คือจะวิ่งสนามก็ได้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเจอสภาวะถนนที่ไม่คงตัวอย่างฝนตกหรือถนนพื้นหินกรวดต่างๆเนี่ยเราก็ยังสามารถลด power ได้นะ อันนี้คือดีมากๆ ให้แบบจัดเต็มมากๆเลย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่รถสปอร์ต สมัยใหม่ควรจะมีนะครับ เขาก็ให้มาแล้วนะ Quick Shifter นะ Quick Shifter สวยมาก Quick Shifter วางนอนนะครับทุกคน เป็นชุดเกียร์แบบเหมือนชุดเกียร์โยงเลยนะ แล้ว Quick Shifter วางนอน ที่สำคัญคือ Quick Shifter เป็นแบบขึ้นลงด้วยนะครับ ทำงานดีมากๆ แล้วก็อย่าลืมนะว่าเขามี ram air นะ พอมียิ่งมี Quick Shifter ด้วยนะ โอ้โห ยิ่งขี่มัน ขี่รถสปอร์ต Super Sport Replica เนี่ยมันต้องมีนะ พิกัดขนาดนี้แล้วเป็น 4 สูบด้วย ผมว่า Quick Shifter ตัวนี้น่าจะทำงานได้เนียนมากเลยนะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบครับ อันนี้เรียกได้ว่า kawasaki เนี่ยให้แบบจัดเต็มนะครับ ไม่มีกักเลยจริงๆ swing arm สวยนะ swing arm ก็จะเป็นลายโค้งครับ เป็นแบบ super sport เลย แล้วก็มีการ์ดกันครอบโช้คมาให้อีกนะ ดีมากๆเลย แล้วก็ลวดลายสติกเกอร์ติดล้อเนี่ยก็คือทำลายมาให้เลยนะ อันนี้คือเป็นงานดีไซน์ของ kawasaki ที่ผมว่ามันสวยมากๆเลยนะ แล้วก็แตกต่างจากค่ายอื่นชัดเจนมากๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจกมองหลังนะ ก็จะเป็นแบบพับได้นะครับ ก็เป็นสไตล์นินจาเนาะ จะกางออกหรือจะพับก็ได้ ถ้าในยามรถติดเวลาเราจะมุดเราก็พับได้ครับ จะสังเกตว่าตระกูลนินจาตั้งแต่นินจา 500 ZX4R ZX6R เนี่ย เบาะจะมีความสูงไล่ๆกันหมดเลยนะ คือรถพิกัดต่างกันนะ แต่สรีระเขาทำได้ใกล้กันหมดทุกรุ่นเลยนะครับ เวลาเราขี่มาเนี่ย ถ้าสมมุติเราเริ่มต้นจาก ZX Ninja 500 เนาะ เรามาขี่ ZX เนี่ยเราก็จะปรับตัวไม่ยากนะครับอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของตระกูล kawasaki นะ อันนี้ก็คือความสูงของเบาะเนี่ยไม่สูงมากนะครับ เบาะเขาสูงอยู่ที่ประมาณ700 กว่ามิลเท่านั้นเองนะ ซึ่งผมมองว่าคนที่ตัวไม่ใหญ่เนี่ยน่าจะลองมาคร่อมดูนะครับ น่าจะยังพอขี่ได้นะ แล้วก็รถเขาเนี่ยมีน้ำหนักนะ น้ำมันเต็มถังรวมนะครับ หนักแค่ 189 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะ ซึ่งถือว่าไม่หนักนะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเครื่องยนต์ 4 สูบเนี่ยน้ำหนักจะเยอะมากนะครับ ยิ่งในคลาสนี้เนี่ย ในคลาสเนี้ยส่วนใหญ่น้ำหนักมันเกิน 200 กันหมดทุกรุ่นละ แต่ว่าอันเนี้ยเขาหนักเพิ่มจากตัว Ninja 500 ขึ้นมาแค่ประมาณ 10 กิโลเท่านั้นเองนะ ประมาณ 15 กิโลอ่ะหนักเพิ่มแค่นี้เอง คือถือว่าเบานะครับสำหรับรถ 4 สูบพิกัดขนาดนี้นะ ถ้าขับขี่แฮนด์จะต่ำกว่า Ninja 500 นิดนึงนะครับ ใช้คำว่านิดนึงจริงๆนะ เพราะด้วยความที่ว่าเป็นรถทรง sport replica เนาะ มันก็จะมีความสปอร์ตจัดนิดนึง แต่แฮนด์ไม่แคบนะครับ แฮนด์ไม่แคบ กว้างกำลังดี ก็จะขี่อยู่เป็นแฮนด์จับโช้คแบบนี้เลยนะ ท่าขี่ก็จะประมาณนี้สำหรับท่าขี่ปกติ พักเท้าหลังค่อนข้างสูงนะครับ พักเท้าหลังสูง ตัวนี้พักเท้าหลังสูงกว่า Ninja 500 เลยนะ เป็นแบบสไตล์รถสนามเนาะ พักเท้าก็จะสูงประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาขี่เราก็จะ grip กระชับกระถังน้ำมันได้นะ เวลาจะหมอบก็คือหมอบท่านี้ได้ ตรงนี้ถังน้ำมันจะปาดลงนะครับ อย่างที่บอกเนาะ คือให้เราเอาหมวกกันน็อกเข้ามาแนบกับถังน้ำมันเพื่อหมอบได้ครับ ก็จะอยู่ท่านี้เลย จะสังเกตนะว่าศอกจะชนกับ เข่าจนชนกับขาพอดีเลยนะ อันนี้คือเป็นท่าขี่แบบ sport replica แท้ๆเลย มันจะหมอบเยอะ เวลาใช้ความเร็วสูงเนี่ย ก็จะใช้ทักษะในการขับขี่มากหน่อยนะครับ สไตล์รถสปอร์ตสนามก็จะประมาณนี้เลยครับ ถือว่าเป็นรถสนาม คลาสเล็กก็ว่าได้นะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นที่จะแบบว่ามีรถซ้อมที่สมรรถนะสูงหน่อยเอาไว้วิ่งลง track ได้ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่จัดว่าโหดที่สุดในตลาดที่มีตอนนี้เหมือนกันนะครับสำหรับ ZX4R นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือราคาเขาคุ้มค่ามากเลยนะ เขาเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีการปรับราคามาช่วงปีที่แล้วเนาะจากเมื่อก่อนเขาจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 ปลาย ตอนนี้เขาอยู่ที่ประมาณ 320,000 เท่านั้นเองนะ 300,000 ต้นๆ ยังไม่รวม gift voucher ที่มีในแต่ละเดือนด้วยนะ ถ้าใครสนใจรถก็ลองทักมาที่เบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้ในคลิปได้เลยนะครับเซลเอมเขารอให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอยู่นะใครที่สนใจ เพราะว่าราคาใหม่เนี่ยพอเขาทำราคานี้ออกมา เขาเลยกลายเป็นรถคลาสเล็ก 4 สูบ sport replica ที่คุ้มค่าที่สุดคันหนึ่งในตลาดเลยนะ เพราะว่ามาดูของติดรถอะมาดูคันจริงกับของติดรถที่ให้อะ คุณลองไปเทียบกับค่ายอื่นได้เลยนะ ในพิกัดอันนี้มันไม่มีครับ ที่จะให้ performance ขนาดนี้ให้ของติดรถขนาดนี้นะ ลองมาดูคันจริงได้นะ คือผมมองว่า หา 4 สูบ 400 cc ราคานี้ผมว่าคันนี้คุ้มค่าอีกคันหนึ่งในตลาดเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเราจะไปรีวิวรถรุ่นไหนกันต่อฝากติดตามรับชมด้วยนะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ อะไรที่ผมพูดผิดหรือว่าไม่ได้พูดอะไรก็คอมเมนต์เสริมเพิ่มเติมได้นะครับ ทุกคนผมเชื่อว่ามีใครหลายคนเป็นแฟนคลับของค่ายนี้นะ kawasaki แล้วก็หลายคนเนี่ยน่าจะเคยขี่ ZX4R ด้วย หรือเป็นเจ้าของซะด้วยซ้ำนะ เพราะว่าตระกูลนี้ขายในบ้านเรามาอย่างยาวนานแล้วนะ สวัสดีครับ